ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจโรจนาภิวัฒน์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีทำบุญอาคารเสริมสร้างสุขภาพนักศึกษา สี่ ชั้น คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยมีรองศาสตราจารย์แพทย์หญิง ประภาพร สุประเสริฐ รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รองศาสตราจารย์ นายแพทย์จักริด กล้าผจญ หัวหน้าภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู รองศาสตราจารย์ นายแพทย์ เอกรัตน์ รัฐฤทธำรง รองศาสตราจารย์แพทย์หญิง วริยา สุขุประการ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิง เกษมศรี ศรีสุพรรณดิษฐ์ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พวงทิพย์ คุณานุสรณ์ และผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิง จีรนันท์ คุณาชีวะ ผู้ช่วยคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยนักศึกษาแพทย์ และบุคลากรคณะแพทยศาสตร์ เข้าร่วมในพิธีเปิดอาคารเสริมสร้างสุขภาพ นักศึกษา สี่ ชั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารเสริมสร้างสุขภาพนักศึกษา สี่ ชั้น คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่